สวัสดีครับพบกับช่องสีและสีซีเอสนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ผมไม่ได้มาเล่น Roblox หรอกวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนชื่อใน Roblox นะครับ มาง่ายมากเลย กดตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปฟันเฟือง setting ครับ แล้วก็พวกเราก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะ เนี่ย อันนี้ yes อันนี้ username ขอโทษครับพูดผิดเปลี่ยนชื่อได้เลย ทุกคนจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนชื่อนะ เนี่ย job set โอเค เห็นไหมทุกคน มันก็เลยขึ้นชื่อ job set เลย เราลองไปดูหน้าหลักดู เห็นไหม job set เลยทุกคน โอเค เราก็สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะทุกคน แต่ผมจะไม่เปลี่ยนให้ดูทุกคน แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ได้เลย เปลี่ยนวันเกิดได้เลยนะ โอเค คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ